นะครับวันนี้เราก็จะไป
เฮ้ยเสร็จยังแล้ว
เที่ยวระเบียงบึงฮะ
ยังเช็คยัง น้ำมันนะเติมมั้งมันเครื่องเช็คไหมเนี่ย มึงยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ยฮะ
โวยวายฮะ
ไป รออะไรครับ
วันนี้รวมรุ่นครับผม เด็กอนุบาลนั้นนะครับนี่บ้านครูติ๊กครับ
เด็กอนุบาลครับ
ครับผม
ขับรถดี
ครับ
ตั้งใจดีๆลูก
ครับผม
ยังไม่มีงานทำนะ
ครับเด็กอนุบาลยังไม่มีงานทำครับ
เอาไป
เที่ยวอย่างกับมีคน
ขึ้นรถกัน
เลยครับ ขับรถกันให้ดีพักผ่อนเหรอพักผ่อนจังเลยนะผ่อน
โอเคครับ เราก็อยู่ในรถแล้วนะครับผม ก็คนขับครับคุณก้าว ขับดีๆนะคุณก้าวแล้วก็ เซียนวอร์มกับเซียนไกด์ครับ เซียนวอร์มเซียนไกด์
ก็ดี
ก็ดี
แล้วแต่
แล้วแต่ อันนี้ถือว่าเป็นการเที่ยวรวมรุ่นเด็กอนุบาลนะครับ
แต่ว่า
เด็กอนุ
เกียร์ส้นตีนเลยเนี่ย
ก็คบกันมาแต่หมอยังไม่ขึ้นครับ
ตอนนี้นะคุณไกด์ ตอนนี้ว่าไง
ตอนนี้ครับ
หอยก็โกนไปแล้วครับ
รู้สึกว่าจะตอนนี้ก็อันเท่าแขนแล้วทุกคนนะครับ
นับวันนับวันรายการเรายิ่งติดเลทนะครับผม ปั๊มนะฮะไว้กิน
ถ่ายที่อะไรคนกินเนี่ยตบเลย
เนี่ย
วอร์มเมื่อคืนนอนกี่ทุ่มครับ
ไม่มีคำว่าทุ่มครับตีสอง
รุ่นนี้ต้องตีอย่างเดียว
<laughs> ตีสอง
ไปอยู่มหาลัยไม่รู้จักแล้วคำว่าเที่ยง ไม่รู้จักแล้วคำว่า3-4 ทุ่ม
ถ้าไม่เห็นพระอาทิตย์ก็นอนไม่หลับครับ
นอนไม่หลับ
ครับ แล้วก็หาอะไรกินที่ อยู่เมื่อไหร่ก็แวะมานะครับ เซเว่นที่ สายนอกครับเขาห้ามมากล้องเข้าไปถ่ายโอเค
ปกตินี่4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มนี่ไม่ได้นอน
ทำไมครับ
ก็เกิดไม่เห็นพระอาทิตย์ก็นอนไม่หลับครับ
ใช่เพราะถ้าเห็นพระอาทิตย์นอนไม่หลับผมก็เลยปริ้นพระอาทิตย์มาถ่ายไว้บนหัวนอนก็นอนจะได้หลับตอนประมาณ 3-4 ทุ่มโอ้หลับเลยปุ้ย
นี่มุกอะไรครับเนี่ย
มุก
โอเคครับ
All you guys ที่มีศิลปะอยู่บนตัว ไม่ต้องคิดมาก
ครับเมื่อกี้เราก็มาจาก อุตรดิตถ์นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ทางที่พักทาง อุตรดิตถ์แพร่นะครับ ก็อยู่กันเหมือนเดิมครับ
ครับ
แก๊งเด็กอนุบาลครับผม นะครับคุณไกด์เหนื่อยไหมฮะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ช่วงนี้ร่างกายก็
เหนื่อยมากขี่นั่งรถหอบ
อันนั้นมันไม่เกี่ยวกันเลยนะ
นั่งรถหอบเลย
เลยครับ แต่คุณก้าวคนขับรถ
ครับผมเดี๋ยวเราจะไป ตกปลากันครับ
มึงไม่แย่งซีกูทำไมเนี่ยฮะ
เนี่ยถ้าไม่เกิน
เฮ้ยอย่าตีดิรักกัน
เนี่ยถ้าไม่เกิน3ถ้า3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่ไม่นอนเลยเนี่ยไม่
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ก็ปกติไงอะไรอย่างที่มึงพูดไง
อ๋อไม่เห็นพระจันทร์ได้ไม่เห็น
ไม่เห็นบ้านอาทิตย์นอนไม่ได้
ไม่เห็นพระอาทิตย์นอนไม่หลับไงผมก็เลยปริ้นรูปพระอาทิตย์มาปริ้นไว้ตรง ว่าเวลานอน
ไปแล้ว
เฟฟ่ครับเฟ่แต่ก็ยังไม่ใช่เฟ่นะแต่เอาเป็นเพื่อนกันเฉยๆครับ
Life full back, rib cage when I blaze. Had it all 86, even Tiger face. Be what you wanna be, do what you wanna do. คนไทยดูที่ใจไปให้ไกลหรือแจก
I'm going tat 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 it up, rap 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 it up. Call me Dick Rapper, see me cashing the mic. Going tat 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 it up, rap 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 it up. รอยสัก like soundtrack of my life. Love this, love this. Every tat means something.
ครับตอนนี้ก็ อยู่ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาครับบอกชื่อลุงเอสครับ ก็มาที่ไรก็แวะประจำครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปในร้านเลยหาซื้อ อุปกรณ์
The right eye, but I ain't Mexican. Insane, call them ink boy. ขาวดำคลาสสิกให้ติ่งบอก Pink Floyd. Feel the pain so you can feel how I feel. มันหมึกหมดแต่ได้ feel so you need some more ink boy. All them girls wanna bite it ขนาดไม่ pop pill but แฟน still know if I like it. ของมาส่งจะรับสายก็กดสไลด์เดไม่ need the white girl tonight but white bitches. Keep rap rapping from a click อยู่ที่เข็มทิศเน็ต south side ทั้งสี่ทิศรอยสักมันก็แรปกู More fame, more gain, more pain, I get more tattoo. Tat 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 it up, rap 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 it.
เดินเข้า สวนอาหารระเบียงบึงฮะเป็นสวนอาหารแล้วก็เป็นบ่อตกปลา ฝนตกครับโอ้ กล้อง เนี่ยวิ่งครับวิ่ง เดินเราเดินตามหลังเซียนไกฮะ อยากตกปลาอะไรบอกเขาเขาจัดได้หมด
Taking the pain like it ain't no thing thing. When the needle gun go bang bang, ha ha.
ก็เคลียร์ครับ แช่แช่แช่
他们要ผมเอง
Up LA, top town, AKA Los Angeles. We get it poppin' over here, homie. Dude, you know it's California Kush only. And my bitch got tats too. When you sip high, that's when I got my first tattoo.
เราก็มาแนะนำลอกนะครับผม
Go get high, move
ที่เซียนไกด์ถืออยู่คืออะไรครับ
ก็ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ก็วันนี้เอามา ระเบียงบึงครับ
ครับ
มาตกปลาบึกกันครับ
ครับผม
นี่ครับลอกก็มาเดินทางมาตั้งแต่อุตรดิตถ์ครับ ลอกที่ใช้ก็จะเป็น ลอกเลเวอร์แจ็คนะครับเอเวต ครับเห็นไหมครับ
เอเวต โอเคครับ
เป็นลอกที่มีกำลังเบรกสูงครับหยุดปลาใหญ่ได้ครับ ถ้าพูดถึงรถบรรทุกก็หยุดได้นะเนี่ย ว่าไปนะ
โอเค ต่อไปรอบคุณก้าวคืออะไรครับได้ข่าวว่าถอยมาใหม่
ครับต่อไปครับเป็นลอกครับโพไซดอนครับ
ขอดูยี่ห้อหน่อยครับ
ครับผม
ขอดูโลโก้หน่อยฮะ
300R หน้าแคบครับ
โพไซดอนครับผม
โอเคครับ
ตัวใหม่ครับ2 เกียร์ ครับผม
นี่ครับอันนี้ครับ
นี่ลอกตัวใหม่เป็นฮีโร่มีถลอกนิดหน่อย
ใช้เอ็นเลยครับเนี่ย
ปล่อย ครับปล่อย 200,000
นี่คันครับ
ข้างในมีทอง
คันต่อไปเป็นคันครับ
คัน
อันนี้คันที่ใช้ก็จะเป็นคันแบบ jigging นะครับ
คันจิกครับลงทะเลได้
แล้วทำไมไกด์มันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ดูว่าไกด์เบี้ยวครับ
ไกด์เบี้ยว
ไก่เบี้ยวมาแล้วครับ มันเป็นทิกครับ
นี่ครับดูยี่ห้อใกล้ๆเลยครับซูมเข้าไปดู
ซีมัน
FC Monster ครับ
FC Monster ครับ
มาริเนอร์
นี่ครับ FC Monster เหมือนกันครับ
ใช้
โอโซนครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
ใช้ของโหดด้วยครับพวกผมอะ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวก็มาติดตามชมกันนะครับว่าวันนี้อัดบึกจะเป็นยังไงนะครับ
โอเคครับ
โอเค
นี่ครับ
อะไรฮะ
ต้องคิดเลข
มีอีกแล้ว
คาซิโอ ผมใช้คิดเลขประจำ
มันเกี่ยวอะไรกับตกปลาแล้ว
อ๋อเราไม่เกี่ยว
เมื่อกี้เราต่อเบ็ดเสร็จแล้วฮะ เซียนไกด์กำลังหมักเหยื่ออยู่ ก็คือครับคุณไกด์
ก็จะเป็นลำครับผม
เป็นลำกับลำอะไรบ้างครับ
ลำน้ำบ่อธรรมดาเลยครับ
แล้วก็น้ำบ่อ ให้ปลามันชินกลิ่นน้ำนะครับ เหยื่อของเราวันนี้ไปเหมาจากร้านเอสมา นี่ก็เป็นลำครับแต่ว่าเขาห้ามตกครับเราก็แอบมาเงียบๆกันไว้ นี่ก็เป็นขนมปัง เรียบร้อยแล้วแล้วก็เมนูอาหารครับโอ้โห กินได้ทั้งวันครับวันนี้ มีทุกอย่างครับจะสั่งอะไรกินเนี่ยมีหมด ข้าวผงข้าวผัดส้มตำ
เอาเพื่อนรอบุหรี่แล้ว
ส่วนอาหารนะ
Play no games, say no names. Ever since I broke up with what's her face, I'm a different man. Kiss my ass, kiss my lips, bitch, why ask? Kiss my dick, get my cash.
ครับ รู้สึกว่า
I'd rather have you whip my ass.
การดึกวันนี้จะเป็นบึกนะครับ รู้สึกว่าเซียนก้าวเขาจะได้บึกครับคนแรกครับ
โอ้โหผมอะ
ของทีม สมอบกฟิชชิ่งของเรา ดูการเย่อปลาของเซียนก้าวครับ หลังต้องตั้งหลังต้องไม่ขนานกับพื้นนะครับ โยกครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นวงปลาเลยนะ ดูจากสายเอ็นแล้วจะอยู่ประมาณ นู้น นู่นเลยตรงนู้นเลยวงน้ำนู่นตรงทุ่นนู่น นู่น
Can't be your Superman, can't be your Superman, I can't be your Superman.
เดินตามดิเดินตามดิ
มีสั่งกันแล้วครับผม
ไปนู่นแล้วเนี่ย
อะไรครับเดินต้องเดินไล่ปลาครับผม
ดูดิ ตามองปลาดิ
วอร์มเซนวอร์มเขาจะเป็นคนแบบ กำชับเรื่องแบบการออก action นะของการเย่อปลา action ไม่ถูกนี่เขาไม่สบายใจเลยทีเดียวไปแล้วครับขึ้นไปนู่นแล้วทีเดียว ใช้ได้ครับโอ้หวายใหญ่ครับยังไม่ใช่บึก
บึกก็เลยครับ
อ้าวชิบหายแล้วบึกครับผม โอ้โหดู
ระวังนะครับ
หนักตัวครับระวัง การมาถ่ายตรงนี้นะครับถือว่าเป็นอันตรายมากครับ
ขี่มาหน่อยครับ
เดี๋ยวฟังก่อน มาดูกันเลยเรามา
ถ่ายรูปไหม
ปลาบึกตัวนี้ครับ ไซส์ขนาดเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ
10
20ครับโอ้ยมีเบ็ดอยู่ข้างในตัวนึงครับ
20 ประมาณ 10-20 โล
เอาให้มันก่อน
เราก็ต้องเอาเบ็ดออกให้เขานะครับเราก็ตกเข้ามาแล้ว ความสงสารครับ
อันนี้เป็นเบ็ดแยกครับ
นะฮะอันนี้เป็นเบ็ดของคนที่ ค่อนข้างจะเหี้ยๆครับผมก็คือตกแล้วก็ตัดแม่งเลยอะ นิสัยไม่ดีครับ
เราถือว่าอันนี้เป็นของเราครับ
ครับแล้วนักตกปลาให้ดีครับต้องเอาเบ็ดออกอย่าปานี่ปานอมนะครับผมไม่กล้าครับดึงเบาๆครับผมปากฉีกหมดเลยครับ
ไม่ทราบว่าคือว่ารู้สึกว่ามันจะแน่นเหลือเกินครับ
ครับก็กินซะขนาดนี้นะฮะ
อุ้ยเข้ามุมเข้ากระดูกเลยครับพี่น้องครับหลุดแล้ว
ครับ
ครับเอาปลาไปถ่ายรูปครับ
ก็เป็นธรรมเนียมของนักตกปลาถ่ายได้ครับตัวเล็กตัวใหญ่ครับต้องถ่ายรูปอวดครับผม ไปจัดการ
อุ้มขึ้นมาหน่อยเห็นชัดๆครับ โอเคครับนี่ครับโอ้โหหนักครับไม่ไหว
มา
อ๋อลื่นครับ
ดิ้นแดบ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 มา เมื่อกี้จากเซียนก้าเขาได้ไปครับเซียนไกด์ครับ พูดไว้หน่อยเดียวฮะได้เลย รู้สึกการดึงแบบนี้เป็นปลาบึก แล้วก็เกิดการ ปลามันลากมาโอละเวงกันครับ
Then just sit your drunk ass on that fucking runway, ho.
I know you want me, baby. I think I want you too.
I think I love you, baby.
I think I love you too. I'm here to save you, girl. Come be in Shady's world. I wanna grow together. Let's let our love unfurl. You know you want me.
เสียงใจครับ นี่
เอาละครับปั๊มมาแล้วครับปั๊มมาแล้วครับมาแล้วหัวโขกหินไปแล้วครับอันน่าตัวใช้เล่นนะครับผม
ทรมานกูทุกดอก
โอ้ยบึกน้อย เอาละ
ครับเดี๋ยวเอาครีมกัน
กวนแล้วครับผม มาอีกแล้วครับเมื่อกี้ตัวก็ค่อนข้าง เท่ากันนะไซส์ไล่เลี่ยกัน
มือ
ไม่ได้กินหรอก
มีกัดมือด้วย ปึ๊บ
โอเค
เรียบร้อย ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ รู้สึกจะดึงสายเขามาด้วยเนี่ย
เฮ้ยใส่เขา โอเคก็
ครับปล่อยลงไป เดี๋ยวนะเซียนไกด์ถ่ายรูปไหมครับ โอ้ยนี่เซียนบอมได้ครับ
ลอก 180
โหดูเบ็ดฮะ action เบ็ดเขา แม่งอมาก
ลอก180 แล้วก็ได้ปลานะครับ
นี่ลอกถูกๆครับผมเฮ้ยโห ตัวเท่าขาซะมั่ง
จะเป็นชะโดอะ
จะโด เอาละครับต่อไปก็เป็นการอัดปลานะครับรู้สึกว่าจะเป็นปลาดุกยักษ์
ทุย
โดนอยู่จนได้
Turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We must
หลายๆมุมเลย
เติมหน่อยครับ นี่ครับเติมหน่อยครับนะ
อะไรฮะ
เก๊กฮวย นี่ชิวมากครับ
Them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.
ไกลนะครับก็เราก็ตกเสร็จแล้วก็ปล่อยครับ ค่อยไป
ไม่ใช่อะไรครับผมไม่ใช่เลย
เหนื่อยครับผม
คุณไกด์รู้สึกยังไงกับทริปนี้บ้างครับ
ถามใครอ่ะ ถามผมอ่ะสนุกดีฮะก็ไม่ได้ตกปลานานแล้วกับเพื่อน
ๆผมว่า ไม่ได้ตกปลานานแต่คุณจะตกน้ำตอนนี้แหละครับ
ๆวอครับ ถ่ายสวยนะครับ เดี๋ยวก้าวจะโดดน้ำโชว์แล้วครับ โอเคครับกินข้าว
Them it strong, we give them it rough, we give them it long, we give them it right and never yet wrong. Sweeter the victory, the hotter the buckle, the bigger the club, the fatter the buckle, the base of the rockle, I might have a knuckle.
Road boy bass, mash up the place.
Turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.